รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อาหารแต่ละจานมันก็มีพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถใส่ตัวตนของเราลงไปได้
ซึ่งมันก็คือรสมือที่แตกต่างกันไป รสใครก็รสมันเนาะ
จะว่าไปครัวก็เป็นเหมือนเวที
ผมว่าไหนๆจะโชว์ทั้งทีแล้วเนี่ยไปให้สุดเลยดีกว่าครับ
เข้าปีที่สิบหกแล้วครับ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยมากอร่อยที่สุดเลยนะครับครัวที่บ้านของเราทุกคนนี่แหละครับและนี่ก็คือพลพรรคนักปรุง homecooked Chapter สิบหก สวัสดีทุกท่านครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen.
อกไก่ลีนสอดแทรกด้วยตาปนาตนะครับหรือมะกอกดำบดปรุงรสนะครับเมนูง่ายๆรับประทานกับ sourdough เนี่ยก็อร่อยสุดๆแล้วไปทำกันครับเริ่มต้นนะครับเราจะเตรียมส่วนของมะกอกดำบดก่อนเขามีชื่อเรียกว่าตาปนาตนะครับเป็นส่วนประกอบที่พลชอบมากส่วนประกอบหลักของเขาเนี่ยก็คือมะกอกดำซึ่งเราใช้เครสโปแบบที่เลาะเมล็ดออกแล้วนะครับลองมาดูกันใกล้ๆนะครับมะกอกเครสโปเนี่ยแต่ละผลของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่เท่ากันเนื้อแน่นไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะครับนำมาทำอาหารเนี่ยเพิ่มมิติให้กับเนื้อสัมผัสให้กับรสชาติอาหารของเราได้อย่างดีวันนี้เราจะเอามาทำเป็นตาปนาตนะครับซึ่งสอดแทรกเข้าไปในเนื้ออกไก่ของเรานั่นเองครับผลก็เอามะกอกนะครับใส่ในกระบอกปั่นตามด้วยกระเทียมหนึ่งกลีบอันนี้คือ caper นะครับตามด้วยน้ำมันมะกอกนะครับน้ำมะนาวอันนี้พลใช้เป็นมะนาวเขียวเลยนะครับเกลือไม่ต้องเยอะนะครับพริกไทย และพาสเล่นะครับพลใช้เป็นอิตาเลียนพาสเล่นะครับแบบใบแบนนะครับครบหมดทุกอย่างแล้วปั่นครับผม ตาปนาตของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบของอกไก่กันเลยครับสำหรับ Presentation ในวันนี้นะครับพลจะอบในกระทงกระดาษนะครับเราใช้กระดาษไขแบบที่เราใช้อบขนมเนี่ยนะครับสักประมาณสี่สิบเซนคูณยี่สิบห้าเซนกระดาษแต่ละแผ่นนะครับเราพับเป็นครึ่งครับพอพับเป็นครึ่งเสร็จแล้วนะครับแต่ละครึ่งของเขาเนี่ยเราจะพับเป็นสามทบนะครับกะเอาได้เลยครับผม เสร็จแล้วนะครับเชือกนะครับที่ปลายกระดาษนะฮะเข้ามาสักประมาณสองนิ้วนะครับ มาถึงอกไก่นะครับน้ำมันมะกอกนะครับนะฮะนี่นะครับเราให้เขาโดนน้ำมันทั่วๆนะครับเกลือพริกไทยนะครับ เสร็จแล้วนะครับบ้างลงไปลึกๆเลยครับแต่อย่าให้ขาดจากกันนะครับ ยังไม่อบก็น่ารับประทานแล้วแต่กินไม่ได้นะครับยังดิบอยู่ครับสองร้อยองศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับเรานำเข้าอบให้สุกดีขึ้นอยู่กับขนาดชิ้นไก่ของเรา ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นาทีครับมาแล้วครับไก่สูตรนี้นะครับทานกับข้าวทานกับพาสต้าได้หมดเลยวันนี้พลเลือกเสิร์ฟกับ sourdough ง่ายๆเลยครับ เปิดเตาขึ้นมานะครับกลิ่นหอมมากทีเดียวครับมันจะหอมอบอวนไปหมดเลยนะครับกับเครื่องที่เรานำเข้าไปอบครับง่ายๆเท่านี้เลยเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟพร้อมกับ sourdough กันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับไม่ยากเลยน่าทานสุดๆว่าไหมครับ
ช่วงถัดไปนะครับเดี๋ยวไปทำเมนูอาหารจีนที่ง่ายๆแล้วก็อร่อยเต็มเปี่ยมไปด้วยโปรตีนติดตามชมนะครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen.
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์ตราเครสโปพาสต้าแอคเนซี่ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์
ใหม่น้ำปลาหวานแม่พลอยเครื่องแน่นกุ้งเต็มคำ
สำหรับจานนี้นะครับเป็นเมนูโปรดของผมเลยเวลาที่ไปตามร้านอาหารจีนครับวัตถุดิบหลักเนี่ยก็มาจากเต้าหู้แล้วก็ไข่เยี่ยวม้านะครับซึ่งเป็นของโปรดผมทั้งคู่เลยส่วนตัวซอสเนี่ยเป็นเคล็ดลับของเมนูนี้นะครับทำได้ไม่ยากไปดูกันเลยครับ เราจะมาเริ่มจากตัวน้ำซอสกันก่อนนะครับง่ายๆเลยเราก็ใช้เป็นซอสเห็ดหอมนะครับใครไม่มีใช้เป็นซอสหอยนางรมแทนได้แต่ว่าอาจจะเค็มกว่านิดนึงนะครับเราก็ลดปริมาณซีอิ๊วลงต่อมาซีอิ๊วนะครับน้ำตาลทรายครับแล้วเราก็จะเจือจางด้วยน้ำสะอาดคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะครับให้น้ำตาลละลายก่อนก็จะได้เป็นซอสที่มีความข้นนิดหน่อยนะครับไม่มากถึงตอนนี้เราลองชิมรสชาติดูนะครับว่าโอเคไหมก็จะให้ออกแบบเค็มๆนะครับมีความหวานมาติดบางๆเท่านั้นเองเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันงาตามไปนะครับตามด้วยน้ำมันพริกใครที่ชอบทานเผ็ดๆนะครับสามารถใช้เป็นพริกป่นนะครับใส่ลงไปหน่อยนึงได้หรือว่าเป็นพริกสดก็ได้อ่ะคนให้เข้ากันแบบนี้นะครับได้แล้วพักเอาไว้ก่อนต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของเต้าหู้กันนะครับเลือกใช้เป็นเต้าหู้นิ่มเป็นเต้าหู้คินุแบบนี้ก็ได้แบบนี้นะครับแล้วเราก็จะมาหั่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถหั่นเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะครับแบบง่ายสุดก็คือหั่นเป็นแผ่นความหนาก็สักประมาณครึ่งเซนก็ได้นะครับแต่ว่านี้ผมจะหั่นให้เป็นลักษณะเส้นๆนะครับคล้ายๆเฟรนช์ฟรายนะครับก็จะหั่นแนวขวางก่อนอันนี้เดี๋ยวเราแบ่งสักสามชั้นก็ได้นะครับโอเคต่อมาเราก็จะมาหั่นแนวขวางนะครับแบบนี้ต่อมานะครับเราก็จะเอาตัวเต้าหู้ของเราใส่ลงไปในจานเสิร์ฟเลยนะครับแบบนี้ก็จะได้คีบทานได้ง่ายขึ้นต่อมาเป็นคิวของไข่เยี่ยวม้านะครับวันนี้ผมใช้เป็นไข่เยี่ยวม้าธรรมดาเลยสองฟองนะครับเดี๋ยวเราจะผ่าสี่เอาไว้นะครับ แล้วเราก็จะนำไปวางด้านบนเต้าหู้นะครับ ต่อมาครับผมก็จะบดกระเทียมนะครับใครไม่สะดวกอยากจะใช้วิธีการสับก็ได้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาตัวน้ำซอสของเรานะครับราดลงไป อ่าเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับจานนี้นะครับเราจะเสิร์ฟเป็นอาหารทานเล่นหรือว่าเป็นจานหลักก็ได้ทั้งคู่นะครับเพราะว่าเราจะได้โปรตีนเต็มๆลองทำดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter sixteen พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter sixteen.
สนับสนุนรายการโดย
กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอร์มิค
แป้งมัมเมดผู้ช่วยเชฟระดับห้าดาวนัวๆด้วยรสชาติของเกลือนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ผิวกรอบหอมด้วยเนยนี่คือชิโอปังขนมปังเกลือที่อยู่ในกระแสนะครับเดี๋ยวเรามาทำกันครับวิธีการทำไม่ยากครับ ชิโอปังนะครับเขาจะมีหลายสูตรบางสูตรจะใช้แป้งขนมปังอย่างเดียวบางสูตรจะใช้แป้งขนมปังผสมแป้งเค้กส่วนหนึ่งนะครับวันนี้เราเลือกแบบที่ผสมแป้งเค้กส่วนหนึ่งนะครับจะมี texture ที่ไม่เหนียวมากเกินไปจะเป็น texture แบบที่คนไทยชอบรับประทานกันนะครับแล้ววันนี้นะครับแป้งที่พลเลือกใช้นะครับแป้งของมัมเมดครับเป็นแป้งสาลีเกรดพรีเมียมคุณภาพสูงพิเศษผลิตจากเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลีเกรดพรีเมียมที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยทำให้เราได้แป้งสาลีที่มีคุณภาพมีเนื้อละเอียดนะครับอย่างแป้งขนมปังเนี่ยครับทำขนมปังได้ทุกประเภทแป้งเค้กเนี่ยก็ได้เนื้อเค้กที่เบานุ่มฟูที่สำคัญเวลาที่เย็นแล้วเนื้อเค้กไม่แห้งด้วยครับวันนี้นะครับผมจะใช้แป้งขนมปังนะครับสองร้อยสามสิบห้ากรัมและแป้งเค้กหนึ่งร้อยกรัมตามด้วยส่วนประกอบของน้ำตาลเกลือครับยีสต์ผงนมผงเนยสูตรเนี่ยเราใส่ไปด้วยกันได้เลยเพราะว่าปริมาณของเนยน้อยมากนะครับเราไม่ต้องมาเข้าเนยทีหลังและน้ำสะอาดครับขนมปังตัวนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องตีโดให้ขึ้นฟิล์มแผ่นบางๆสวยนะครับแค่ให้มีความยืดหยุ่นก็เพียงพอแล้วครับเราจะเริ่มจาก speed ต่ำนะครับเพื่อไม่ให้เขาฟุ้งขึ้นมาครับ หลังจากที่โดนะครับจับกันเป็นก้อนนั่นคือเขาไม่ฟุ้งใส่หน้าเราแล้วนะครับเร่งขึ้นมาเป็น speed กลางครับ เอาละครับพลนวดนะครับอยู่ที่ประมาณห้านาทีครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสกันนะครับชิโอปังนะครับเป็นขนมปังที่แบบว่ามาเป็นเทรนด์ตอนนี้นะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาก็คือมีมีรูตรงกลางเพราะว่าตอนที่เราขึ้นรูปแล้วเดี๋ยวเราจะมีการเข้าเนยไว้ตรงกลางนะครับเนื่องจากว่าขนมปังเกลือนะครับเราไม่ต้องการเนื้อสัมผัสที่แบบว่าเหนียวเหมือนขนมปังทั่วไปนะครับดังนั้นนะครับให้ตัวโดนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับแต่ไม่ถึงกับต้องขึ้นเป็นฟิล์มได้แค่นี้ฮะยืดหยุ่นได้ประมาณหนึ่งเท่านี้ใช้ได้แล้วครับเราก็จะเอาขนมปังนะครับออกมาครับการพรูฟครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราจะคลึงนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะปิดหน้าด้วยฟิล์มถนอมอาหารนะครับเราจะพักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าพรูฟให้ขึ้นมานะครับอีกสองเท่าครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับโดของเราพรูฟขึ้นสองเท่านะครับเอาละครับเดี๋ยวเราก็จะตบไล่อากาศนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ชั่งน้ำหนักโดแบ่งออกเป็นก้อนละห้าสิบกรัมครับเอาละครับเราลองมาดูน้ำหนักของโดของเรานะครับอยู่ที่หกร้อยกรัมนะครับโดยประมาณก็จะได้สิบสองก้อนนะครับ แบ่งแป้งเป็นก้อนละห้าสิบกรัมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราคลึงหลวมๆนะครับให้เป็นก้อนกลมพอกลมแล้วนะครับเรามาคลึงอีกทีหนึ่งนะครับให้มีลักษณะคล้ายๆกับตะปูนะครับคล้ายๆกับแครอทนะครับพักให้ตัวโดเนี่ยเขาผ่อนคลายรีแลกซ์นิดหนึ่งนะครับประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมารีดและม้วนกันครับหลังจากที่เราพักโดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะหยิบขึ้นมาทีละตัวนะครับด้านที่เป็นด้านเรียบเนี่ยนะครับเอาไว้ด้านล่างนะครับด้านปลายของเราเนี่ยครับเรากดๆนิดหนึ่งนะครับแผ่ให้เขาออกกว้างๆเป็นสามเหลี่ยมที่เหลือนะครับเราก็จะค่อยๆโลออกไปนะครับเราใส่เนยที่ด้านล่างนะครับแล้วก็พับโดนะครับให้เนยอยู่ด้านในแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ม้วนไปตามทางยาวเลยครับตรงจุดที่เป็นรอยต่อนะครับไว้ด้านล่างครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะคลุมหน้าด้วยผ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พรูฟให้เขาขึ้นตัวอีกหนึ่งชั่วโมงครับเอาละครับตอนนี้โดของเราขึ้นตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสเปรย์น้ำเล็กๆนะครับแล้วก็โรยเกลือครับเกลือก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับถ้าไม่อยากให้เค็มมากก็โรยเฉพาะตรงกลางๆโดนะครับถ้าใช้เป็นเกลือเม็ดเล็กๆนะครับมันจะละลายนะครับเราต้องใช้เป็นเกลือที่เกล็ดใหญ่เล็กน้อยครับเตาอบของเรานะครับสองร้อยยี่สิบองศานะครับถาดนะครับใส่น้ำร้อนลงไปอย่างรวดเร็วครับเพื่อสร้างไอน้ำนะครับแล้วใส่กลับเข้าไปครับใช้เวลาในการอบนะครับอยู่ที่สิบห้านาทีครับ เอาละครับเนยชุ่มๆเลยนะครับเนยส่วนหนึ่งก็จะไหลออกมาบ้างซึ่งก็เป็นธรรมชาติในการอบชิโอปังนะครับเราจะพักให้เขาเย็นลงบนถาดเล็กน้อยหลังจากนั้นก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ชิโอปังของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสูตรนี้เนื้อนุ่มๆเพราะว่าเราใช้แป้งขนมปังบวกกับแป้งเค้กนะครับและอย่าลืมนะครับจะต้องเป็นแป้งของมัมเมดเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อสัมผัสด้านในเป็นยังไงครับผิวกรอบๆนะครับข้างในเนี่ยจะเป็นแบบเป็นรูเล็กๆนะครับเนื่องจากว่าเนยที่อยู่ด้านในนั่นเองนะครับชิโอปังนะครับหลายๆคนจะชอบแบบหั่นครึ่งนะครับใส่ไส้นะครับแต่สำหรับพลแล้วนะครับทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วลองทำกันดูนะครับชิโอปังขนมปังเกลือครับ
พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter sixteen พลพรรคนักปรุง Home Cook Chapter sixteen.
สนับสนุนรายการโดย หนังสือ Candyman ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป
น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณ เสียงกรอบๆแบบนี้นะครับนี่คือคอนเฟกที่มาพร้อมกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์งาขาวนะครับและที่สำคัญรสชาติของคาราเมลมะขามแตกต่างและอร่อยแน่นอนครับ ในสูตรนี้นะครับนอกจากคอนเฟลกแล้วพลจะมีงาด้วยนะครับเราใช้เป็นงาขาวของไร่ทิพย์นะครับเวลาที่เราคิดถึงงาธัญพืชถั่วต่างๆนะครับนี่เลยครับไร่ทิพย์อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ถูกสุขลักษณะนะครับมีวันหมดอายุวันผลิตทุกอย่างที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์คัดสรรมาอย่างดีแล้วครับพลนำงานะครับล้างผ่านน้ำเพื่อให้งาเนี่ยเขาดูดน้ำเล็กน้อยแล้วเราจะไปคั่วนะครับเราจะคั่วแค่อ่อนๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปอบอีกทีครับ เอาละครับพลจะคั่วแค่สีอ่อนๆก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปอบอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกจากงาแล้วนะครับสูตรนี้เราจะมีถั่วด้วยครับพลใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของไร่ทิพย์นะครับมั่นใจได้ในเรื่องของสุขลักษณะนะครับมีวันหมดอายุวันผลิตชัดเจนเต็มเม็ดนะครับแล้วก็สวยทุกเม็ดเราจะใช้อยู่ที่สองร้อยกรัมนะครับเดี๋ยวพลจะนำเข้าอบก่อนนะครับที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสครับ เอาละครับเม็ดมะม่วงของเรานี่ครับสีสวยใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปรับอุณหภูมินะครับจากหนึ่งร้อยหกสิบองศาเหลือหนึ่งร้อยสามสิบองศาครับตอนนี้นะครับเม็ดมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วงาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราใส่ในถาดขอบใหญ่สูงๆที่เราสามารถคลุกเคล้าได้นะครับคอนเฟลกนะครับและงาครับส่วนประกอบของคอนเฟลกเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาทำซอสมะขามกันเลยครับในตัวซอสของเรานะครับก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียกของไร่ทิพย์นะครับหกสิบกรัมครับน้ำมะขามเปียกของไร่ทิพย์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่พลใช้บ่อยมากนะครับไม่ว่าทำอาหารทำขนมทำเครื่องดื่มนะครับเรียกว่าครบวงจรทันทีเพราะว่าทำไมครับความเข้มข้นของเขาเนี่ยครับสม่ำเสมอรสชาติความเปรี้ยวความสดชื่นความหวานเหมือนกันทุกครั้งนะครับแล้วก็อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ง่ายใช้สะดวกนะครับเมื่อเปิดใช้แล้วเพื่อนๆต้องเก็บในตู้เย็นเท่านั้นนะครับถ้าไม่แช่เย็นเนี่ยสีจะเปลี่ยนรสชาติจะเปลี่ยนนะครับเอาละนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีเกลือตัดรสแล้วก็มีน้ำสะอาดเราจะนำไปตั้งไฟนะครับเคี่ยวให้เขาข้นขึ้นแต่ไม่ถึงขนาดต้องเป็นคาราเมลครับ เอาละเราลองดูนะครับตอนนี้น้ำเชื่อมเหนียวขึ้นแล้วนะฮะใส่เนยครับผม คนให้ละลายเข้ากันดีนะครับกลิ่นหอมของเนยนะครับแล้วก็รสชาติความเปรี้ยวหวานสดชื่นของมะขามเปียกนะครับเข้ากันได้อย่างดีครับเอาละซอสของเราเสร็จแล้วนะครับคนใส่ในถาดใหญ่ๆนะฮะราดลงไปทั่วๆครับคลุกเคล้าให้ทั่วดีนะครับ เข้าอบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบองศาเซลเซียสเราอบเป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเราจะย้ายเขานะครับจากถาดอบที่ร้อนๆนะครับให้มาอยู่ในถาดขอบสูงที่เราเตรียมไว้ครับตอนที่เขาเพิ่งออกจากเตาอบเนี่ยนะครับเราจะคลุกเคล้าแบบนี้ครับเพื่อให้เขาโดนอากาศนะครับในระหว่างนี้นะครับเขาร้อนๆเขาจะหนืดติดกันนะครับเราจะคลุกเคล้าอย่างเงี้ยครับพักสักสามนาทีแล้วเดี๋ยวก็คลุกเคล้าอีกทีพักสักสามนาทีเดี๋ยวก็คลุกเคล้าอีกทีนะครับพอเขาเย็นลงนะครับเขาก็จะมีลักษณะที่หลุดออกจากกันไม่จับตัวกันเป็นก้อนครับจะสังเกตว่าตอนแรกนะครับเสียงเขายังจะแบบว่าหนักๆอยู่นะครับพอเราพักนะครับแล้วก็มาคนอีกทีนึงเนี่ยครับณตอนนี้เย็นสนิทแล้วครับจะเห็นว่าเบานะครับแล้วก็ไม่ติดกันและก็ที่สำคัญ กรอบมากแน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆสามารถจัดทำเป็นของขวัญนนะครับจัดทำเป็นของฝากได้แต่อย่าลืมนะครับว่าขวดโหลของเราต้องเป็นสุญญากาศนะครับสามารถปิดฝาไม่ให้ลมเข้าได้และที่สำคัญคอร์นเฟลกมะขามเปียกของเราต้องเย็นที่อุณหภูมิห้องแล้วนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ